หลายคนอาจจะมีปัญหาว่ารู้สึกตื่นขึ้นมาแล้วมีอาการ ทานอาหารได้น้อย มีไข้ แล้วก็กลืนลำบาก ลักษณะอาการแบบนี้ครับเราเจอได้ในกลุ่มโรคไวรัสชนิดหนึ่งที่เราเรียกว่าโรคปากมือปากเท้าเปื่อย บางคนอาจจะมาด้วยอาการแค่ปากเปื่อยเฉยๆก็ได้ครับ หรือกลุ่มอาการที่เราเรียกว่าโรคไวรัส ที่เป็นไวรัสที่ติดต่อกัน เราเรียกกลุ่มอาการโรคพวกนี้ว่าเฮอร์แปงไจน่านะครับ ลักษณะอาการของโรคพวกนี้ก็คือมีลักษณะอย่างนี้ครับ อันนี้คือในปากเรานะครับ เนี่ย มันก็จะมีการเป็นแผล แดงๆเนี่ยครับที่บริเวณเพดานอ่อนนะครับ กับบริเวณก่อนถึงลิ้นไก่นะครับ พวกนี้เป็นอาการที่เราจะเจอได้บ่อยๆ โดยเฉพาะยิ่งในเด็กครับ แล้วกลุ่มไวรัสพวกนี้มีลักษณะพิเศษคือติดง่าย ติดง่ายมากเลยครับ แค่ น้ำลายไอจามใส่กันหรือว่า กินร่วมกันเนี่ยก็ติดได้ง่ายแล้วครับ คือติดง่าย ผมว่าติดง่ายกว่าเชื้อไวรัสหลายๆตัวเลยครับเนาะ เพราะกลุ่มพวกนี้เขาจะมีความ ติดง่ายจากการที่เราได้ใช้ของร่วมกันโดยเฉพาะยิ่งพวกอาหารการกินนะครับ หรือการไอจามใส่กันเนี่ยเนาะ ก็จะคล้ายๆไวรัสหลายๆชนิด ไวรัสพวกนี้ก็จะมีอาการหลักๆที่เราจะเจอได้บ่อยๆ ก็คือมีอาการปากเปื่อยนะครับ ในรายที่เป็นเด็กที่เราเจอได้บ่อยๆ ก็คืออาจจะมีแผลที่มือแผลที่เท้าด้วยนะครับ เพราะนั้นก็จะเป็นมือปากเท้าเปื่อย แต่ว่าถ้าคนที่เป็นที่คออย่างเดียวเราก็เรียกว่าแผลปากเปื่อยนะครับ เป็นโรคปากเปื่อย ซึ่งเกิดจากเชื้อไวรัส ในปัจจุบันเราพบว่าเชื้อไวรัสนี่มีบทบาทต่อความเจ็บป่วยของคนเรามากขึ้นเรื่อยๆครับ ทำไมเราถึงเจอโรคที่เกิดจากไวรัสมากขึ้นเรื่อยๆ อันที่หนึ่งเกิดจากหนึ่งความสามารถในการที่จะ พัฒนาตัวเองของเชื้อไวรัส ให้แข็งแรงขึ้น ติดเชื้อคนได้มากขึ้น อยู่รอดได้มากขึ้น แล้วเชื้อไวรัสเนี่ยเนื่องจากว่าเขาเป็น เชื้อโรคขนาดเล็กมากนะครับ เล็กมากในระดับ สารพันธุกรรม หรือที่เราเรียกว่าเป็น DNA RNA เนี่ย เพราะฉะนั้นพวกนี้ก็จะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้เร็ว พอเปลี่ยนแปลงตัวเองได้เร็วก็ทำให้เกิดการติดเชื้อติดต่อที่ เร็ว แล้วก็เปลี่ยนแปลงลักษณะของการติดเชื้อที่พัฒนาได้ขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ สิ่งเหล่านี้ครับเป็นสิ่งที่เราพบในโลกยุคปัจจุบัน ซึ่ง เราพบว่าคนที่ติดเชื้อไวรัสเนี่ย100 คนเนี่ยบนโลกเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วก็ไม่ได้ป่วยทุกคน แต่ทำไมบางคนป่วย บางคนป่วยแล้วก็หายเอง บางคนป่วยแล้วก็อาการหนัก บางคนป่วยรุนแรงถึงขั้นสูญเสียชีวิต โรคปากเปื่อยนี่ก็เหมือนกันนะครับ มีทั้งคนที่ เป็นไม่เยอะ หรือไม่เป็นเลย แต่ติดเชื้อแล้วก็หายเอง บางคนก็ ติดเชื้อแล้วมีอาการไข้ขึ้น เจ็บคอทานอะไรได้ลำบาก บางคนอาการหนักมากๆ ก็อาจจะมีการลุกลามของเชื้อไวรัสเข้าไปสู่ระบบต่างๆ เช่นทำให้เกิดเยื่อหุ้มสมองอักเสบ สมองอักเสบตามมาเงี้ย ก็อาจจะทำให้เสียชีวิตได้นะครับ ซึ่ง ลักษณะที่ความแตกต่างของ การเกิดโรคของแต่ละคนที่เกิดจากอะไรเนาะ อันดับแรกเนี่ยผมอยากจะให้ดูก่อนก็คือว่าเชื้อ ไวรัสปากเปื่อยนะครับ ปัจจุบันเนี่ย ก็ยังไม่มียารักษานะครับเนาะไม่มียารักษาเพราะฉะนั้นการที่เราจะหายได้เนี่ยก็อยู่ที่ภูมิต้านทานร่างกายของเราเอง ถ้าภูมิต้านทานร่างกายของเราเนี่ย แข็งแรงมากพอ ร่างกายเราก็จะลุกขึ้นมาต่อสู้กับเชื้อไวรัสพวกนี้ และทำให้ไวรัสหมดไปในที่สุดร่างกายเราก็จะชนะแล้วก็หายเองได้ แต่คนที่ภูมิต้านทานร่างกายไม่ดีอาการก็จะรุนแรงแล้วก็หนักกว่าคนที่ภูมิต้านทานร่างกายดี เพราะฉะนั้นโรคพวกนี้สำคัญมากก็คือระบบภูมิต้านทานครับ ทีนี้ผมจะมีเคล็ดลับในการช่วยทำให้พวกเราเนี่ย สามารถลดปริมาณเชื้อบริเวณลำคอของเราได้ มากขึ้น อันนึงนะครับที่เราใช้ก็คือเกลือครับ เกลือที่เราใช้ปรุงอาหารเนี่ยครับ เราลองช่วงที่เรามี การ ติดเชื้อบริเวณลำคอ ไม่ว่าจากเชื้อไวรัสเชื้อแบคทีเรียก็แล้วแต่ เกลือเนี่ยมีคุณสมบัติพิเศษอันหนึ่งก็คือว่าเขาสามารถที่จะช่วยลดปริมาณการ เพิ่มจำนวนของเชื้อทั้งเชื้อไวรัส และเชื้อแบคทีเรียได้ในระดับหนึ่ง แต่ก็ไม่ได้ทั้งหมด แต่การที่เราใช้การอมเกลือหรือกลั้วคอด้วยเกลือตลอดเวลาเนี่ยมันก็จะสามารถช่วยลดปริมาณเชื้อไวรัสในช่องปากและคอของเราได้ระดับหนึ่งนะครับ ก็จะทำให้อาการของเราเนี่ยดีขึ้น ที่สำคัญคือตัวเกลือเนี่ยก็จะมีรสเค็ม เพราะฉะนั้นมันจะทำให้ ความรู้สึกของเราเองจะรู้สึกดีด้วย เพราะว่าเชื้อพวกนี้มันจะทำให้เรา มีอาการเบื่ออาหารนะครับเนาะ แล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือการเพิ่มภูมิต้านทาน เพราะการต่อสู้กับโรคไวรัสทั้งหลายนะครับ ทุกชนิดเลยเนี่ยสิ่งที่สำคัญเนี่ย อันดับแรกเลยก่อนที่เราจะใช้ยาหรือวัคซีนคือการ สร้างภูมิต้านทานร่างกายของตัวเราเอง ถ้าเราสามารถสร้างภูมิต้านทานร่างกายของตัวเราเองได้เนี่ย ต่อให้เราติดเชื้อ เราก็จะไม่ป่วย หรือถ้าเราป่วยอาการป่วยเราก็จะไม่รุนแรง แล้วก็จะหายเร็ว ต่อแม้ให้ป่วยก็จะป่วยไม่นาน แล้วก็ไม่มีโรคแทรกซ้อน นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะ เชิญชวนพวกเราให้หันมาดูแลสุขภาพร่างกายของเรา เพิ่มภูมิต้านทานของพวกเรา เพราะว่าการที่เราจะต่อสู้กับเชื้อไวรัสเนี่ย ซึ่งเขามีความสามารถในการที่จะ กลายพันธุ์ พัฒนาสายพันธุ์ ให้ ติดเชื้อได้รุนแรงขึ้น ให้ดื้อต่อ ยารักษาโรคมากขึ้น ก็จะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถเพิ่มภูมิต้านทานร่างกายของเราเหมือนกับที่เชื้อไวรัสเขาสามารถกลายพันธุ์ได้ เราก็จะสามารถที่จะ รักษาร่างกายของเราให้ต่อสู้กับไวรัสทั้งหลายได้ด้วยครับเนาะ การเพิ่มภูมิต้านทานเนี่ยที่สำคัญนะครับ มันเป็นหลัก การง่ายๆในเรื่องสุขภาวะทั่วไปนะครับ การเพิ่มภูมิต้านทานเนี่ยที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือเรื่องของการ กินอาหารให้ครบ5หมู่ครับ เพราะอย่าลืมนะครับว่าร่างกายของคนเราเนี่ยจะประกอบไปด้วยอาหาร สิ่งหนึ่งที่ทำให้ร่างกายของคนเราภูมิต้านทานลดอาจจะเกิดจากการที่ร่างกายเราขาดสารอาหารบางอย่าง นะครับ เช่นบางคนอาจจะขาดโปรตีนได้รับโปรตีนไม่พอ บางคนอาจจะขาดวิตามินซีได้รับวิตามินซีไม่พอ บางคนอาจจะขาดวิตามินเกลือแร่บางอย่าง ซึ่งทำให้ภูมิต้านทานร่างกายของเราเนี่ยน้อยลง เพราะฉะนั้นการรับประทานอาหารให้ครบ5หมู่จึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากครับ ถ้าเราสามารถรับประทานอาหารให้ครบ5หมู่ได้ทุกๆวัน สุขภาพร่างกายเราก็จะแข็งแรงและก็สมบูรณ์ขึ้นนะครับ อันที่2ก็คือการนอนหลับพักผ่อนอย่างมีประสิทธิภาพ การนอนหลับพักผ่อนอย่างมีประสิทธิภาพในความหมายผมก็คือไม่ได้หมายความว่าเรานอนทั้งวันนะครับ เรานอน ในช่วงเวลาที่ พอเหมาะพอดี เช่นประมาณ 4 ทุ่มจนถึงตี 2จะเป็นช่วงเวลาที่ร่างกายเราฟื้นฟูตัวเองแล้วก็ซ่อมแซมตัวเองได้ดีที่สุด เพราะฉะนั้นคนที่ได้นอนในช่วงนี้สุขภาพร่างกายก็จะแข็งแรงกว่าคนที่นอนทั้งวัน เพราะฉะนั้นการนอนแบบมีประสิทธิภาพก็ช่วยเพิ่มภูมิต้านทานได้นะครับ และที่สำคัญก็คือ การ ดื่มน้ำให้มากเพียงพอ อย่าลืมนะครับว่าในปัจจุบันเนี่ยเนื่องจากว่า อุณหภูมิบ้านเราเริ่มสูงขึ้น เพราะฉะนั้นร่างกายเราก็จะสูญเสียน้ำออกไปจากร่างกาย ยิ่งร่างกายเราสูญเสียน้ำไปมากเท่าไหร่ ความสามารถในการที่จะรักษาความสมดุลของร่างกายเราก็จะลดลง พอความสมดุลในร่างกายเราลดลงก็มีผลกระทบกับทุกระบบครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบภูมิต้านทานก็ดี ระบบไหลเวียนเลือดก็ดี ระบบการทำงานของเซลล์ประสาทในสมองก็ดี ก็จะมีผลหมด เพราะฉะนั้นการที่เรา รับประทานน้ำให้มากพอเนี่ย ดื่มน้ำให้มากพอเนี่ย เป็นสิ่งที่สำคัญมาก วิธีการที่เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราดื่มน้ำมากพอง่ายๆเลยครับ ให้เราค่อยๆจิบน้ำตลอดเวลา ถ้าเราจิบน้ำตลอดเวลาได้จนเราสามารถ ที่จะ ได้น้ำเพียงพอ สิ่งที่เราจะรู้ได้ตัวเองเลยง่าย ๆ ก็คือ เราจะฉี่เป็นปกติ ก็คือฉี่เราจะไม่มีสีเข้มและปริมาณก็ปกติ และถ้าเราดื่มมากพอเนี่ยเราก็จะฉี่ ได้บ่อยขึ้น ซึ่งสิ่งเหล่านี้ครับเป็นสิ่งที่จะทำให้เรารู้ว่าอ๋อปริมาณน้ำที่เราควรดื่มควรจะดื่มปริมาณขนาดนี้ ไม่แนะนำให้ดื่มทีเดียวเยอะๆนะครับ แต่ให้จิบตลอดเวลาทั้งวัน เพราะจะช่วยทำให้เติมน้ำที่เราสูญเสียไปทีละน้อยๆได้ และจะทำให้สุขภาพร่างกายเราแข็งแรงสมบูรณ์นะครับ อันที่4ก็คือการเคลื่อนไหวร่างกายครับ การเคลื่อนไหวร่างกายเนี่ยเป็นกิจกรรมที่สำคัญมากสำหรับชีวิตของมนุษย์ทุกคน เพราะเราสังเกตดูครับคนที่มีการเคลื่อนไหวร่างกาย เป็นปกติประจำทุกวันเนี่ยอย่างน้อยวันละ 3-6 ชั่วโมงเนี่ยเขาก็จะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงกว่าคนที่นั่งอยู่เฉยๆหรือว่านอนอยู่เฉยๆทั้งวัน สุขภาพร่างกายก็จะลดลงภูมิต้านทานก็จะลดลง เพราะระบบการไหลเวียนของเลือด ระบบการทำงานต่างๆของร่างกายก็จะลดลง ยิ่งเรา นั่งนานๆนอนนานๆการทำงานของอวัยวะพวกนี้ก็จะลดลงลดลงเรื่อยๆครับเพราะฉะนั้นการเคลื่อนไหวร่างกายโดยเฉพาะยิ่งการเคลื่อนไหวร่างกายในภาวะปกติในชีวิตประจำวันปกติ ผมว่าวันละสักประมาณ2ชั่วโมงถึง3ชั่วโมงก็สามารถที่จะทำให้สุขภาพร่างกายเราดีขึ้น หรือบางคนอาจจะเลือกที่จะออกกำลังกายวันละประมาณ30นาทีก็โอเคครับเนาะก็จะทำให้หัวใจเราสูบฉีดกล้ามเนื้อเรามีการ หดเกร็ง ทำให้สุขภาพร่างกายเราดีขึ้นนะครับ แล้ว ที่สำคัญเนี่ยก็คือเนื่องจากว่าในปัจจุบันเนี่ย อาหารที่เราทานเนี่ยก็จะมีหลากหลายนะครับเนาะผมอยากจะให้เน้นอาหารที่มันช่วยเพิ่มภูมิต้านทานร่างกายเราในช่วงภาวะที่มีการ แพร่ระบาดของโรคภัยไข้เจ็บโดยเฉพาะยิ่งพวกเชื้อไวรัสทั้งหลายเนี่ยนะครับการที่เราจะใช้อาหารที่จะช่วยเพิ่มภูมิต้านทานของเราเนี่ยนี่ก็เป็นหลักการโภชนาการ ปกติเลยนอกจากอาหารครบ5หมู่แล้วอาหารที่เพิ่มขึ้นในช่วงนี้ที่จะทำให้ภูมิต้านทานเราดีขึ้นก็คือพวกวิตามินซีครับวิตามินซีและอนุพันธ์ของวิตามินซีเช่นพวกไรโบฟลาวินอยด์เนี่ยพวกนี้ก็จะทำให้ภูมิต้านทานร่างกายเราดีขึ้นรวมทั้งวิตามิน B นะครับวิตามิน B ทุกชนิดเลยนะครับวิตามิน B ก็จะทำให้การทำงานการเผาผลาญการซ่อมแซมของร่างกายทุกอย่างของเราเนี่ยกลับมาทำงานได้เร็วขึ้นปกติมากขึ้นแล้วที่สำคัญอย่าลืมนะครับว่าตัวโปรตีนเนี่ยเป็นอาหารที่สำคัญมากเพราะฉะนั้นการที่เราได้รับประทานโปรตีนไม่ว่าจะจากพืชก็ดีจากสัตว์ก็ดี สิ่งที่สำคัญก็คือตัวโปรตีนเนี่ยจะไปช่วยฟื้นฟูแล้วก็ซ่อมแซมร่างกายเราทำให้ร่างกายและสุขภาพเรากลับมาปกติดียิ่งขึ้น นี่คือการเพิ่มภูมิต้านทานในการที่เราจะต้อง ต่อสู้กับโรคไวรัสด้วยตัวเราเองนะครับแต่สิ่งสำคัญของโรคไวรัสที่สำคัญอีกอันหนึ่งเลยที่เราลืมไม่ได้เลยนะครับก็คือการป้องกันตัวเอง การป้องกันตัวเองเนี่ยสิ่งที่ง่ายที่สุดเลยคือ ให้เรารู้จักระวังในเรื่องอาหารการกินนะครับในเรื่องการโภชนะ สุขโภชนาการนะครับก็คือในเรื่องการรับประทานอาหารก็เลือกทานอาหารที่ร้อนปรุงสุกใหม่นะครับแล้วก็ไม่ควรทิ้งค้างไว้อันที่สองก็คือเรื่องการใช้ ข้าวของเครื่องใช้ควรจะเป็นข้าวของเครื่องใช้ส่วนตัวแก้วน้ำส่วนตัวจานช้อนส่วนตัวช้อนควรจะมีช้อนกลางแยกของใครของมันนะครับเพื่อลดการปนเปื้อนของน้ำลายหรือสารคัดหลั่งในปากเราที่เกิดจากการรับประทานอาหารร่วมกันหรือแม้กระทั่งการปิดปากด้วยแมสหรือผ้าปิดปากปิดจมูกในคนที่ คิดว่าเราป่วยไม่สบายก็จะช่วยลดการแพร่กระจายเชื้อได้นะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ ถ้าเราทุกคนเนี่ยช่วยกันระมัดระวังเรื่อง การล้างมือให้สะอาด การดูแลเรื่องความสะอาดสุขลักษณะอนามัยส่วนบุคคลตลอดจนทั้งการใส่แมสเมื่อเวลาเรารู้สึกไม่สบายเป็นโรคติดต่อทางเดินหายใจ ไม่ว่าจะเจ็บคอไอจาม สิ่งเหล่านี้ครับก็จะช่วยลดการแพร่กระจายเชื้อ แล้วก็ช่วยป้องกันไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสพวกนี้ได้ ซึ่งไวรัสหลาย ๆ ตัวนะครับในปัจจุบันเนี่ยก็ยังไม่มียารักษา ยังไม่มียาเฉพาะเจาะจง เพราะฉะนั้นการที่เราดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเราเอง 1 ป้องกันตัวเอง ให้พวกเราทุกคนนึกเสมือนว่าตัวเราเองมีเชื้อหรือมีโรคอยู่ทำยังไงเราจะไม่ปล่อยเชื้อไปให้กับผู้อื่น คนที่อยู่รอบๆตัวเรา คนในครอบครัวเราญาติพี่น้องหรือ คนเพื่อนฝูงเราในที่ทำงาน การป้องกันตัวเองเนี่ย นอกจากจะช่วยป้องกันตัวเองแล้วยังช่วยป้องกัน ให้คนที่อยู่ร่วมกับเราเนี่ยไม่ได้รับเชื้อเพิ่มขึ้นด้วยครับ ผมอยากเห็นพวกเรามีความสุขสุขภาพดี และที่สำคัญคือ พวกเราควรจะมีสุขภาพดีแล้วไม่ป่วย ใครที่คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ สามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้กับตัวเราเองได้ หรือนำไปบอกเล่าให้กับคนที่เรารักได้ ผมเชิญชวนให้พวกเราแบ่งปันคลิปนี้ออกไปให้กับคนที่เรารักนะครับ ให้หลาย ๆ คนเขาได้รู้วิธีการดูแลตัวเอง การเพิ่มภูมิต้านทานให้ตัวเอง และการป้องกันตัวเอง ในการที่จะป้องกันโรคติดต่อ จากทางเดินหายใจและทางเดิน อาหารจากการที่เราติดเชื้อไวรัส ซึ่งหลาย ๆ ไวรัสเนี่ยก็ยังไม่มียารักษานะครับ ผม MhoKoT ลดพุงอยากเห็นทุกคนมีความสุขสุขภาพดี สวัสดีครับ